เป็นการผ่าตัดครั้งแรกหลังจากที่ปิ่นปลูกถ่ายไตมานะคะห้าปีนั่นเองนะทุกคน ก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาลมานานละ ก็ เขาคงคิดถึงเราเนาะ เราไม่ได้คิดถึงเขา เขาคงคิดถึงเรา เออ เขาก็เลยอยากให้เราไปหาเขานิดนึงนะคะ ฮัลโหลทุกคน วันนี้ก็ขออนุญาตนะคะ เออ ใส่แว่นหน้าสดนิดนึงนะคะทุกคน เพราะว่าปิ่นเนี่ยกำลังจะ ไปโรงพยาบาลทุกคนไปนอนโรงพยาบาลนั่นเองนะคะ เพราะว่าเออ เออบังเอิญบังเอิญนะทุกคนว่าวันเมื่อประมาณเอ่อสี่ห้าวันที่แล้วเนี่ยปิ่นดันแบบปวดท้องหนักนะทุกคน แล้วก็อีกวันนึงเนี่ยเลยไปเอ่อหาคุณหมอนะคะ คุณหมอให้อัลตราซาวด์แล้วก็ทำ เอ็ม อาร์ ไอ เพิ่มนะคะ ใครตามเพจปิ่นอยู่น่าจะเห็นว่าปิ่นลง ลงเอาไว้นะว่าแบบปิ่นไป เอ็ม อาร์ ไอ มานะคะ สุดท้ายเนี่ยดันเจอ ซีสก้อนมะเร็งนะทุกคนแบบสิบกว่าเซนนะอยู่ตรงแบบแถวแถวท้องน้อยอยู่ตรงอุ้งเชิงกรานปิ่นนะคะ ก็เลยเออมันใหญ่แล้วมันก็ไปเบียดกับกระเพาะปัสสาวะด้วย แล้วมันก็ไปดันมดลูกดันลำไส้อะไรเงี้ย ซึ่งคุณหมอก็เลยให้รีบเอาออกนะคะ บวกกับผนังที่มันบางมาก คือถ้ามันแตกขึ้นมามันก็อันตรายเนาะ ก็จะไม่ไม่สามารถที่จะผ่าแบบส่องกล้องได้ต้องผ่าแบบเปิดนะทุกคนก็เลยรีบเอาออก เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอ่อ ปิ่นจะพยายามอัดเป็นคลิปวิดีโอเอาไว้นะคะ เผื่อว่าบางตอนบางบางช่วงเนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่เอ่อปลูกถ่ายไตมาแล้วนะคะ หรือว่าเป็น SLE อยู่แล้วกำลังจะต้องมีการผ่าตัดเนี่ย มันจะต้องมีการเตรียมตัวก่อนผ่าตัดยังไงบ้างนะคะ แล้วก็ระหว่างทางจะเป็นอะไรยังไง การเตรียมตัวต่างๆ มันต่างจากคนทั่วไปอะไรยังไงไหมนะคะ ก็จะพยายาม เอ่อ เก็บรวบรวมแล้วก็มาแชร์ให้กับทุกๆคนได้ฟังกันนะคะ ก็ยังไงเดี๋ยวก็ลองตามไปดูนะคะ ว่าอะไรยังไงกันบ้างนะคะอ้อลืมบอกว่าเดี๋ยวการผ่าตัดครั้งนี้ของปิ่นเนี่ยจะเป็นการผ่าตัดแบบส่องกล้องนะทุกคน ก็หลักๆเนี่ยจะไปเอาไอ้ก้อนน้องสิบเซนอันนั้นออกนะคะ แล้วก็คุณหมอหลังจาก เอ็ม อาร์ ไอ มาเนี่ยก็เจอน้องช็อกโกแลตซีสต์ เอ่ออยู่ที่รังไข่ปิ่นด้วยข้างละ สองถึงสาม เซน แล้วก็มีเนื้องอกที่มดลูกอีกหนึ่งเซน ซึ่งถามว่าพวกนี้มันก็อาจจะยังแบบเออไม่ได้อันตรายมาก แต่ว่าไหนๆเรา เปิดเอากล้องน้องเข้าไปแถวๆนั้นแล้วอะไรเงี้ย คุณหมอก็เลยจะเอาออกไปเลยทีเดียวทุกคนเหมือนกับ เคลียร์ซีสิบเซน เคลียร์เอ่อช็อกโกแลตซีสองอันที่รังไข่ปิ่นนะคะ แล้วก็เนื้องอกในมดลูกเอาออกไปเลยทีเดียวนะทุกคน ก็ประมาณนี้ค่ะทุกคนไม่มากไม่น้อย <laughs> เป็นการผ่าตัด เอ่อครั้งแรกละกันที่ของปิ่นนะคะ ที่เป็นการส่องกล้องและเป็นการผ่าตัด ครั้งแรกหลังจากที่ปิ่นปลูกถ่ายไตมานะคะห้าปีนั่นเองนะทุกคน ก็ไม่ได้นอนโรงพยาบาลมานานละ ก็ เขาคงคิดถึงเราเนาะ เราไม่ได้คิดถึงเขา เขาคงคิดถึงเรา เออ เขาก็เลยอยากให้เราไปหาเขานิดนึงนะคะ ก็จะเป็นอะไรยังไงกันบ้าง ก็ลองติดตามกันนะคะทุกคน ลองดูค่ะ อ่ะทุกคนก็คือว่าเอ่อทุกๆคนนะคะก่อนที่จะผ่าตัดเนี่ยนะคะก็จะต้องมีการตรวจร่างกายก่อนนะทุกคนซึ่งเมื่อวานเนี่ยปิ่นเนี่ยก็ไปโรงพยาบาลมาแล้วนะคะแล้วก็ตรวจร่างกายเรียบร้อยนะคะว่าสามารถพร้อมที่จะผ่าตัดได้ไหมนะคะซึ่งเอ่อหลักๆเนี่ยเขาก็จะให้ตรวจเลือดนะทุกคนพวก ซี บี ซี ดูว่าเลือดเราซีดไหมอะไรไหมเกล็ดเลือดโอเคไหมนะคะแล้วก็ดูพวกคลื่นหัวใจไฟฟ้าคลื่นหัวใจเนาะว่าเต้นปกติดีไหมดูปอดต่างๆนะคะว่าโอเคไหมอะไรเงี้ยพวกนี้นะคะแล้วก็คุณหมอ ก็จะปรับยาให้นะคะสำหรับใครที่กินยากดภูมิอยู่นะก็เมื่อวานตรวจมาปิ่นก็ไม่มีปัญหาปิ่นก็พร้อมที่จะผ่าตัดในวันนี้ได้แล้วนะคะส่วนยาเนี่ยของปิ่นเนี่ยคุณหมอนะคะเขาก็มีการปรับให้ตัวนึงนะทุกคนเพราะว่า เอ่อเจ้าเจ้าโปรกราฟที่ที่ปิ่นอะ เอ่อกินอยู่ใช่ไหมมันมันเหมือนมันต้องวัดระดับยาทีนี้เนี่ยปิ่นนะได้ผ่าตัดตอนห้าโมงเย็นแล้วถ้าเกิดว่าหลังจากที่ปิ่นผ่าแล้วเนี่ยปิ่นแบบเหมือนกับคุณหมออาจจะยังไม่อยากให้ทานน้ำหรือทานอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเอออาจจะมีปัญหาได้คุณหมอก็ได้เปลี่ยนยาโปรกราฟปิ่นเป็นชื่อ ชื่อเจ้าตัวเนี้ยชื่อ Advagraf นะทุกคน Advagraf เนี่ยมันก็คือโปรกราฟนั่นแหละแต่ว่ามันจะออกฤทธิ์ยาว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยคือปกติถ้าใครกินยากดภูมิใครเปลี่ยนไตมาจะรู้เลยว่าต้องกินยาทุกสิบสองชั่วโมงใช่ไหมคะทีนี้เนี่ยเอ่อเพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเนี้ยมันเลยเหมือนกินเม็ดเดียวแล้วอยู่ยาวอ่าก็เลย ได้กินตัวนี้แทนเจ้าโปรกราฟไปหนึ่งเม็ดนั่นเองนอกนั้นก็ตอนเช้าปิ่นก็กินยาปกติกินเซลเซปกับเจ้าตัวนี้นะคะก็นั่นแหละทุกคนก็จะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นก็คือว่าใครที่จะต้องผ่าตัดก็ ก็เตรียมตัวให้ดีนะคะเตรียมร่างกายให้แข็งแรงอยู่ตลอดเวลาทุกคนเพราะว่าบางครั้งเราก็ไม่รู้หรอกว่าเราต้องโดนผ่าตัดตอนไหนนะคะ เอ่อแล้วก็ให้ความสำคัญกับเรื่องยาที่ทานเนาะปรึกษาหมอให้ดีแต่คุณหมอคงบอกอยู่แล้วแต่เอาเป็นว่าก็เตรียมยงเตรียมยาอะไรไปโรงพยาบาลให้ดีให้พร้อมนะคะแจ้งคุณหมอให้พร้อมว่าเราทานอะไรอยู่อยากทานยาอะไรบ้างพวกวิตามินอันนี้สำคัญ เอ่อใครที่แอบกินวิตามินอะไรก่อนผ่าตัดมีผลทั้งนั้นเลยนะคะอย่างใครทาน fish oil อยู่ fish oil ก็ทำให้เอ่อเลือดหยุดยากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องหยุดพวก fish oil ก่อนผ่าตัดสักประมาณหนึ่งอาทิตย์นั่นเองนะคะอ่ะก็จะประมาณนี้ทุกคนก็เดี๋ยวเอ่อปิ่นจะ เก็บ ภาพบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวกำลังจะออกจากบ้านแล้วตอนนี้เตรียมของเตรียมอะไรกันอยู่นะคะยังไงเดี๋ยว ตามไปดูต่อไปนะคะ ตอนนี้ก็อยู่บนรถแล้วนะคะกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลแล้วทุกคน เอ่ ปิ่นผ่าห้าโมงเย็นใช่ไหมคะ คุณหมอเขาก็จะนัดให้ไปโรงพยาบาลก่อนสี่ชั่วโมงทุกคนเพื่อไปเตรียมตัวนะคะ เออเดี๋ยวปิ่นไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยบ่ายโมงตรง เท่าที่รู้คือจะต้องไปเอ่อ สวน สวนก้น เออเหมือนกับให้เหมือนกับให้ถ่ายออกไปให้หมดก่อนผ่าตัดนะคะ แล้วก็เออไปเตรียมพวกสายน้ำเกลือสายอะไรอย่างเงี้ยให้เรียบร้อย แล้วก็เข้าไปผ่าตอนห้าโมงเย็น อ๋อแล้วก็เออลืมบอกว่าปิ่นอดน้ำอดอาหารตั้งแต่เก้าโมงเช้านะคะทุกคนหลังจากกินยาเสร็จก็คือตอนนี้ไม่ได้ทานน้ำอะไรเลยนะ ก็ประมาณนี้ทุกคนแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่โรงพยาบาลค่ะ ผู้ขับมาส่งที่โรงพยาบาลแล้วก็เป็นคนเฝ้าอีป่วยนะคะ ตลอดการผ่าตัดนี้ก็คือคุณ สามีนั่นเองนะครับฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ พยาบาลมาใส่สายน้ำเกลือให้เรียบร้อย เจาะเลือดเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ สวนก้นอะไรถ่ายเตรียมตัว เรียบร้อยไปแล้วนะคะ เดี๋ยว นี่อีกแป๊บหนึ่งอีกครึ่งชั่วโมงเนี่ยเดี๋ยวปิ่นก็จะต้องลงไปเตรียมตัวที่ห้องผ่าตัดแล้วนะคะ ก็โอเคแหละทุกคน ก็เดี๋ยว ใช้เวลาในการผ่าซีสอันนี้นะคะ ครั้งนี้เนี่ยประมาณสองชั่วโมงนะคะ แล้วก็พักฟื้นในห้องเอ่อที่ที่ที่แบบเหมือนกับวางยาสลบไปเนี่ยอีกสองชั่วโมงนะคะ ก็รวมๆเนี่ยประมาณ <coughs> สี่ชั่วโมงถึงได้กลับขึ้นมาที่ห้องนะคะ ตอนนี้เนี่ยสามโมงครึ่งเดี๋ยวสี่โมงปิ่นลงไปห้าโมงผ่ากลับมาได้จริงๆก็คงประมาณ เอ่อ สามทุ่มทุกคน แล้วก็คงยาวๆเลยนะคะ แล้วยังไงเดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้ไงก็เอ่อคิดว่าไม่น่ามีอะไร แต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้มาอัปเดตกันอีกทีนะคะ บ๊ายบาย
ฮัลโหลทุกคนก็วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ เมื่อคืนก็ผ่าไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ปิ่นก็เอ่อฟื้นขึ้นมาในห้องห้องพักฟื้นเนี่ย ก็มีอาการแค่แบบเหมือนหนาวสั่นนะคะ เอ่อคุณหมอก็ฉีดยาไปให้สองเข็มนั่นเอง แล้วก็ขึ้นมาพัก บนห้องต่อ ก็นอนยาวเลยทุกคน ก็ตื่นขึ้นมาก็ทานอาหารเช้า มื้อแรกเนี่ยคุณหมอเขาจะยังให้ทานเป็น เอ่อเป็นของเหลวอยู่นะคะ ก็มีพวกน้ำข้าวเนาะ แล้วก็น้ำซุป น้ำขิง แล้วก็น้ำมะตูม เอ้ย น้ำเก๊กฮวย อ่า ประมาณนี้นะคะ เอ่อ แต่ว่าเร็วมาก คือ คือพอกินได้เนี่ยหมอเขาจะเอาแบบเหมือนสายน้ำเกลือออกแล้ว อันนี้เหมือนแค่คาเข็มไว้เฉยๆ เมื่อวานก่อนไปผ่าเนี่ยก็ยังมีน้ำเกลือค้างไว้อยู่นะทุกคนเนาะ ก็ โอเคแหละทุกคน ส่วนเรื่องแผลเนี่ยไม่ไม่ปวดอะไรใดๆเลย เพราะว่าคุณหมอเขาบล็อกหลังไว้ให้นะคะ เอ่อ อันนี้เหมือนเหมือนที่ที่บล็อกไว้ก็หายแล้วเรียบร้อย แต่ว่า ก็ไม่ปวดอะไรเลย ตอนนี้ท้องปิ่นก็จะมีอยู่ เอ่อ สามแผลเล็กๆ เพราะว่าผ่าแบบสองกล้องเนาะ ก็ โอเคค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวจะมา อัดวิดีโอเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอีกทีนึงค่ะ
วันนี้ก็เป็นวันที่สองแล้วนะคะ ที่ปิ่นมาผ่าตัดนะคะ แล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลเนาะ เอ่อ อาการตอนนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะคะ แผลที่ผ่ามาก็ ไม่ ไม่ได้เจ็บหรือว่าปวดอะไรเป็นพิเศษนะคะทุกคน ก็คือหมอก็เลยเหมือนกับถอดสาย เอ่อ ที่ให้พวกน้ำเกลืออะไรของปิ่นไปเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ สายสวนปัสสาวะก็ถอดแล้ว คุณหมอ เอ่อ ให้รีบเดินนะคะ ตั้งแต่เมื่อวานบ่ายๆแล้วนะคะ เพื่อที่ว่า จะได้ เอ่อ ป้องกัน พังผืดที่จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ พอดีคุณหมอเขาบอกเนาะว่า เอ่อ เวลาเราผ่าตัดอะไรก็ตามนะคะ เวลาแบบในช่องท้องเงี้ย ก็ เอ่อ ถ้าอาการแบบเหมือนกับดีขึ้นแล้วนิดนึงเนี่ย ให้รีบเดินนะคะ ก็จะช่วยเรื่องพังผืดได้นะทุกคนเนาะ เอ่อ โดยรวมเนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้นะคะ ก็น่าจะได้ออกจากโรงพยาบาลแล้วล่ะค่ะทุกคน อาหารตอนนี้ก็คือทานได้ปกติแล้ว ไม่ต้องทานอาหารอ่อนอะไรใดๆ แล้วก็ คุณหมอว่าค่อนข้างฟื้นตัวเร็วนะคะ เอ่อ เบื้องต้นคุณหมอน่าจะให้พักแบบ เอ่อ ยาวๆเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยประมาณเจ็ดวันนะทุกคนก่อนที่จะกลับไปทำงานได้นะคะ แล้วก็ห้ามขับรถเนาะ เอ่อ ช่วงนี้ก็ต้องให้ เอ่อ คนที่บ้านช่วยขับไปก่อนนะคะ อันนี้ก็คือเป็นอาหาร มื้อเย็นนะคะทุกคน อันนี้เป็นอาหารมื้อเย็นของวันที่สอง ก็จะเป็น ข้าวไก่ต้ม แล้วก็น้ำซุปนั่นเองนะคะ นี้เป็นผลไม้ แล้วก็เป็นน้ำนั่นเอง ก็ถือว่ากินอาหารได้ค่อนข้างปกติแล้วนะทุกคนนี่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้เป็นมื้อเย็นนะคะ ก่อนออกจากโรงพยาบาลวันพรุ่งนี้ค่ะ จริงๆอยู่ที่โรงพยาบาลทั้งวันนะทุกคน ก็ปิ่นก็ไม่รู้จะทำอะไรนะทุกคนก็ดูแต่ทีวีทั้งวันเลยนะคะ ดูข่าวทั้งวันจ้า แล้วก็ ตอนที่มานอนนี่ก็พายุเข้าพอดีนะคะ พายุ เอ่อ อะไรนะ ชื่ออะไร โนรูอะไรเนี่ย เออ ทุกคนก็ โอเคแล้วค่ะ เราอยู่แต่ในโรงพยาบาลแต่รู้ว่าข้างนอกฝนตก อ่ะ เดี๋ยวพาไปดูฝน ว่ามันเป็นอย่างไรบ้างที่หน้าต่าง โอ้ หยุดแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนหยุดตกพอดีเลยทุกคน นี่ เป็นวิวห้องแบบว่าเห็นหลังคา เออ โรงพยาบาลนะครับ อืม หยุดตกพอดีเลยทุกคนก็ตามนั้นนะครับ วันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศ ไม่มีอะไรทำเลยนะจ๊ะ ก็นอนเล่นดูทีวีไป แล้วก็หมดอีกหนึ่งวัน พรุ่งนี้เตรียมออกโรงพยาบาลค่ะ
อันนี้เป็นยากลับบ้านนะคะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้จะกลับบ้านแล้วนะคะ เอ่อ คุณหมอนัดให้มาดูอาการอีก หนึ่งอาทิตย์นะทุกคนก็เดี๋ยววันนี้คุณหมอน่าจะทำแผลให้หนึ่งรอบก่อนกลับบ้านนะคะ ยากลับบ้านก็ไม่มีอะไรมากก็จะเป็นยาฆ่าเชื้อ นะคะแล้วก็พวกยาแก้แบบ แน่นในพวกลำไส้อะไรต่างๆแล้วก็ยาแก้ปวดนะทุกคนอืม ก็ประมาณนี้การผ่าครั้งนี้ก็ไม่มีอะไรเลยปิ่นจะไม่ค่อยเจ็บแผลทุกคนไม่รู้ทำไมนะคะ
ทุกคนคะวันนี้นะคะก็ถือว่าครบสิบวันแล้วนะคะหลังจากที่ปิ่นไปเอ่อผ่าตัดที่ซีสมานะคะก็คือปิ่นผ่าตัดวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะเอ่อกันยายนนะคะทุกคนแล้วก็วันนี้เป็นวันที่เจ็ดตุลาคมทุกคนก็ครบสิบวันพอดีนะคะเอ่อเมื่อเช้าเนี่ยปิ่นเพิ่งไปหาคุณหมอมาอีกทีนึงนะคะเพราะว่าคุณหมอนัดเนี่ยให้ไปดูแผลนะทุกคนก็ทุกอย่างเรียบร้อยดีทุกคนก็เอ่อแผลก็ไม่มีปัญหานะทุกคนก็ถือว่าแผลเล็กนิดเดียวนะคะสามแผลเล็กๆนะคะก็คือจริงๆอ่ะหลังจากที่เอ่อปิ่นออกจากโรงพยาบาลมาใช่ไหมคะมาพักรักษาตัวที่บ้านเนี่ยเอ่อก่อนออกคุณหมอก็แค่ติดแบบเหมือนแบบเป็นเอ่อเป็นพลาสเตอร์นะคะกันน้ำเอาไว้เพื่อที่ให้เราเนี่ยออกมาใช้ชีวิตได้ปกตินะทุกคนก็คือหลังจากออกโรงพยาบาลเนี่ยก็คือสามารถอาบน้ำได้ปกติเลยนะคะแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีข้อห้ามบางประการที่คุณหมอเนี่ยเขายังจะแบบห้ามอยู่นะคะนั่นก็คือห้ามแบบว่าเดินขึ้นลงบันไดที่บ้านบ่อยอะไรเงี้ยคือถ้ากลับไปที่บ้านแล้วถ้าจะอยู่ชั้นบนน่ะก็ขอให้เออเหมือนกับอยู่ข้างบนไปเลยประมาณแบบสักเอ่อห้าวันเจ็ดวันอะไรประมาณนี้นะคะเพื่อที่ว่าเหมือนกับแบบหลีกเลี่ยงการแบบว่าใช้กล้ามเนื้อท้องอะไรของเราอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ห้ามขับรถนะทุกคนเป็นเวลาสองสัปดาห์นะคะเพราะว่าเวลาที่เราเหยียบเบรกเหยียบอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะแบบทำให้แบบเหมือนกล้ามเนื้อตรงบริเวณท้องน้อยของเรามันแบบเอ่อทำงานได้แล้วแบบว่าแผลที่อยู่แบบตรงท้องน้อยของเรามันอาจจะแบบเออกระทบได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือเอ่อหาคนรอบข้างขับรถให้ก่อนนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือช่วงนี้ยังห้ามออกกำลังกายนะทุกคนเป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าจะทานอะไรก็คืออาจจะต้องคุมดีๆนิดนึงนะไม่ให้แบบว่าอ้วนมากเกินไปนะคะนอกนั้นก็ไม่มีอะไรเลยที่จะต้องแบบเออระมัดระวังอะไรเป็นพิเศษนะคะการทานอาหารก็คือทานได้ปกติเลยเพราะว่าเราไม่ได้ผ่าอะไรที่มันเกี่ยวกับลำไส้เนาะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับเออช่องท้องน้อยข้างล่างเกี่ยวกับพวกมดลูกอะไรต่างๆเอ่อรังไข่อะไรพวกนี้นะคะแล้วก็ซีสเนาะ ทุกอย่างก็โอเคนะทุกคนผ่านไปพ้นไปได้ด้วยดีนะคะการผ่าตัดครั้งนี้ปิ่นคิดว่ามันก็โชคดีไปละกันว่าอีกประสบการณ์หนึ่งละกันเพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของที่ปิ่นผ่าตัดส่องกล้องนะทุกคนแล้วก็เออได้มาเล่าประสบการณ์ให้เพื่อนได้ฟังกันได้ด้วยนะคะสมมติใครที่จะต้องโดนผ่าตัดส่องกล้องอะไรพวกนี้นะคะก็คือมาถามได้ทุกคนมีประสบการณ์เพิ่มมาแล้วอีกหนึ่งนะคะเออก็ยินดีให้คำปรึกษานะคะยังไงก็ขอฝากทุกคนไว้ด้วยละกันนะคะว่าถ้าหากว่ามีอาการอะไรที่ผิดปกตินะคะก็อย่าชะล่าใจไปนะทุกคนเพราะว่าพวกเราเนี่ย เออชอบอดทนกันแบบมากๆนะคะ แล้วก็ชอบชะล่าใจกันด้วยเนาะ เพราะว่าเราแบบเหมือนแบบป่วยกันบ่อยนะคะ อย่างปิ่นอย่างเงี้ยวันนั้นที่ปวดก็คือยังแอบไม่ไปหาหมอเลยนะรอถึงถึงวันรุ่งขึ้น แล้วพอไปเจอถึงจะรู้ว่าเฮ้ยมันมันก็ซีเรียสนะเว้ยอะไรเงี้ย คือถ้าปล่อยมันแตกไปก็ไม่สามารถที่จะผ่า เอ่อแบบส่องกล้องได้ก็ต้องผ่าแบบผ่าท้องนะคะ ก็นะทุกคนเนาะมีอะไรก็รีบไปปรึกษาคุณหมอนะคะ จะได้รีบรักษาก็เป็นว่าหากใครมีข้อสงสัยนะคะ หรือว่าอยากสอบถามเพิ่มเติมอะไรเกี่ยวกับการผ่าตัดแบบส่องกล้องครั้งนี้นะคะ เกี่ยวกับพวกเออนรีเวชก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะทุกคน แล้วยังไงก็ฝากติดตามกันเหมือนเดิมนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันอีกในคลิปหน้าแน่นอนค่ะ วันนี้ขออนุญาตไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ ด้วยรักนะจ๊ะป่วยเองจ้า บ๊ายบาย